Alright ladies and gentlemen, welcome to War Thunder again. โอเคทุกท่านวันนี้เราก็อยู่กับเกม War Thunder แล้วก็วันนี้คู่คุณก็อยู่กับ M ยี่สิบสี่ นะครับผมนะ โอเคก็ มีคน request คันนี้มานะครับผมโผล่ขึ้น ก็โอเคนะครับ มันก็เป็นรถถัง light light tank ของทางฝั่ง USA นะครับผม ช่วงนี้ฝั่ง USA มาบ่อยนะครับ เพราะว่ามีคนเรียกร้องกันมาเยอะนะครับผม แต่ก็มีอ่าเราๆทางเยอรมันนะครับผมก็เรียกร้องกันมาเยอะเช่นกันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผม ผมไม่ทิ้งไปไหนหรอก แต่เพียงแค่ว่าเยอรมันเออทางสหรัฐเนี่ยนะครับ ก็มีคนเรียกร้องกันมาเท่านั้นนั่นแหละนะครับ เยอะแยะมากมายเลย ก็โอเคนะครับ โอเค เริ่มข้อมูลของมันเลยก็คือ มันชื่อว่า light tank M ยี่สิบสี่ Chaffee นะครับผม Chaffee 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 ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ผู้จะเรียกกัน นะแต่ผมขอเรียกว่า Chaffee กันนะครับ Chaffee Chaffee ก็ได้นะ Chaffee แต่ว่าเราเรียกว่า Chaffee นะครับ โอเค มาอยู่ใน rank สามนะครับ battle rating อยู่ที่ สามจุดเจ็ด นะครับผม เท่ากับอ่าอีตา เอ็ม สี่ เลยนะครับ เท่ากับ เอ็ม สี่ สามจุดเจ็ด นะครับ แต่แต่มาอยู่ใน rank สามนะครับ แล้วก็มีปากกระบอกปืน เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตร เอ็ม หก นะครับประจุกระสุนได้ สี่สิบแปด นัดนะครับ แล้วก็มีปืนกลข้างบน ปืนใหญ่ ปืนกลใหญ่ข้างบนนะ สิบสองจุดเจ็ด แล้วก็ปืนกลเล็กตรงนี้ เจ็ดจุดหกสอง นะครับ การหมุนป้อมปืนอยู่ที่ สิบสี่จุดสาม องศาต่อวินาที ถือว่าช้าอยู่บ้างนะครับ การ reload กระสุนอยู่ที่ แปดจุดสอง วินาที ก็ถือว่าช้าอยู่ดี <laughs> นะครับ แต่ก็ไม่เชิงว่าช้าอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันช้าเฉยๆนะครับ เรื่องเกราะของมันนี่ อ่า ด้านหน้า ยี่สิบห้า นะครับ ด้านข้าง ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ด้านหลัง สิบเก้า นะครับ แต่ว่าคุณดูดีๆแล้วตรงนี้มันก็ อ่า สิบสอง นะครับ ตรงเนี้ย คือมันจะแบ่งครึ่งอ่ะ คุณเห็นปะ โอเค ทุกคนดูดีๆนะ อ่า คือ เนี่ย มันจะแบ่งครึ่งตรงนี้นะครับ คุณเห็นปะ ตรงเนี้ย ยี่สิบห้า ด้านข้าง แต่ข้างหลังตรงเนี้ยคือ สิบสอง นะครับ ระวังด้วยนะครับ ข้างหลังก็ สิบเก้า นะครับ ส่วนเรื่องป้อมปืนข้างบนนะครับผม ก็ สามสิบแปด นะครับ ข้างๆก็ สามสิบแปด เช่นกัน แล้วก็ด้านข้าง ข้างๆไอ้ตรง ตรง อ่า ฐานป้อมปืนนะครับ ด้านหน้า แล้วก็ข้างๆของมันนี่คือ ยี่สิบห้า ด้านหลังก็ ยี่สิบห้า เช่นกันนะครับ ค่อนข้างจะโอเคดีนะครับ เป็นรถถังที่เล็กและก็รวดเร็วทันใจดีอยู่บ้างนะครับผม แต่ก็เป็นมันก็บางอยู่ดีนะครับ แนะนำให้เล่นครับ เล่นให้แบบ รวดเร็ว รวดเร็วไว้ไว้ รวดเร็วไว้ก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็การเจาะเกราะมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้ามิลลิเมตรที่ หนึ่งร้อย เมตร เก้าสิบสองมิลลิเมตรที่ ห้าร้อย เมตร และ เจ็ดสิบหกมิลลิเมตรที่ หนึ่งพัน เมตรนะครับ ก็ค่อนข้างจะโอเค แต่ว่าแนะนำให้ยิงในระยะกลางหรือใกล้นะครับ น้ำหนักสุทธิอยู่ที่ สิบแปดจุดสี่ ตันนะครับ Engine Power สี่ร้อยห้าสิบแปด เอช พี ที่ สามพันหนึ่งร้ ร้อยเก้าสิบเก้า อาร์ พี เอ็ม นะครับผมตีสัก ก็ตีสัก สามพันสองร้อย อาร์ พี เอ็ม แล้วกันนะครับ แล้วก็ Max Speed ที่ หกสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าเร็วพอสมควรนะครับ เร็วพอได้เลยนะครับ โอเค เรื่องด้านคนท่านในครับ มีทั้งหมด อ่า สี่ท่านนะครับผม อ่า ไม่อึดอัดบ้างเนี่ย คือพี่แกต้องต้องยืนอย่างนี้เลยเหรอ มันอึดอัดมากๆเลยนะ เอาตามจริง โอเค จะคุณจะเห็นว่ากระสุนของมันเนี่ย มันอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ตรงด้านหลังตรงนี้นะครับ ด้านข้างเท่ากับว่าเราสามารถ ถ้าเรา อ่า ถ้าเราถูกยิงนะครับ อาจจะตายตรงเนี้ย ทั้งสามคนเนี่ยอาจตายได้ทีเดียวนะครับ ก็ระวังด้วยนะครับ ด้านหน้าก็ได้อยู่บ้างนะครับ พอกันได้อยู่นะครับ แต่ว่าคุณต้องวิ่งเร็วหน่อยนะครับ ไปลองดูกันนะครับสำหรับถังคันนี้นะครับ โอเค เออข้างไหนวะ มองไม่เห็นอะด้านไหนอะอ๋อ ด้านข้าง อ๋อ โอเค ก็เห็นนะว่าว่ามันเราโดนตายง่ายเช่นกันนะครับ ในแรงนี้เราก็เจอพวก โอ้แต่ละตัว มันก็เล่นยากหน่อยนะ เอาตามจริง เพราะว่ามันบาง เออ เออ แล้วเราอาจจะเจอสิ่งชีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าพวก เอส พี เอ เอ โอ้ ได้เว้ย สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า เอส พี เอ เอ เฮ้ย น่ากลัวจริงนะเนี่ย พวกเราอะแพ้ทางมันจริงๆ light tank อะมันสามารถยิงเข้าได้เยอะเหมือนกันนะครับ แต่โชคดีมันคงมันคงยิงไม่ได้อะตะเกียมันก็คงโดนนะพวกเรายิงจากข้างด้านบนอยู่แล้ว โชคดีปะ เสียวไอ้ข้างบนมันลงมา ตะกี้ก็เห็นว่าด้านเหนือผมผมอะมันมีศัตรูอยู่เยอะมากเลยอะต้องรีบแล้ว โอเค หนึ่งจุด สองจุด ระเบิดเพราะไอเนี้ยมันไม่ค่อยไหวอะ <laughs> ต้องใช้ rocket เอ้ยได้เว้ย อ้าวพูดถึงมันได้เฉย อะไรของมันวะ เอาแฮชเซอร์ดิวะ เช็ดเค เช็ดเคข้างบนกูโคตรเยอะเลยอะ เนินเขาของฝั่งมันเนี่ย ต้องรีบไปต้องรีบไป วิ่งหกสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงถอยหลังยี่สิบห้าอ่ายี่สิบสี่ ยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่เลวร้ายอะไรเลย เพียงแต่ว่ามัน <laughs> บางไปหน่อยเท่านั้นแหละ อือหืออือหือ ชิบหายละชิบหายละ โอ้แต่ละคัน เห็นไหมเห็นไหมมันอยู่ชิดกันไปหน่อยอะ <laughs> มันอยู่ชิดกันไปหน่อยอะ ตะกี้ผมไม่ตาฝาดใช่ไหมตะกี้ผมเห็น เอ สูห้าเจ็ดใช่ไหม อ่านั่นไงเจอแล้ว ดูซิพี่แกเอาไง พี่แกพี่พี่พี่แกจะไปไหนพี่แกจะไปไหน พี่แกจะไปไหนของมันวะ อ๋อ <laughs> กูรู้เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ต้องเริ่มบ่น <laughs> เอส ห้าสิบเจ็ด นะครับผมนะรถถังที่ อ่าปากกระบอกปืนดีนะแต่ตายง่ายไปหน่อยท่านแหละปันบางชิบหายเลย เอส ห้าสิบเจ็ด นี่คุณต้องอ่ามีความอดทนสูงหน่อยนะครับ มัน มันน่าเบื่อตรงที่ว่ามันตายง่ายไปหน่อยท่านแหละ โอเค พอแล้วให้มันติดไฟตายอะพอ พอไอมันช่างมันก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปไล่ฆ่ามันทุกตัวหรอก เสียงตายชิบเป่งเลย กลัวตายเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> กลัวตายเหมือนกันนะเนี่ย ตัวตัวอยู่ไหนหมดวะ ตะกี้ผมเห็นด้านขวานั่นไง อ้าว นิ่ง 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 ยังนิ่ง กูก็ยังนิ่งอยู่นะเนี่ย อะไร อะไรมาระเบิดอยู่ข้างหลังกูวะ อะไรมาระเบิดข้างหลังกู อยู่ไหนวะ เร็ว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 ยิงเร็วยิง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 เอออุ้ย เอาไอ้นี่ยังไม่เห็นกูเหรอไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลทำไมไม่เห็นกู ใครไม่ตายวะ เออ ฮัลโหล เค วี อ่ามี ที สามสี่ อี ตรงนั้นละไปลุยละ นั่นแหละ เค วี นั่นแหละ ที สามสี่ ยิงมันอีกรอบลูก มันจะตายหาแล้วพวก นั่นแหละ <laughs> มันต้องให้ได้อย่างนี้สิ ปืนกล เอ สิบสองจุดเจ็ด ข้างบนเนี่ยถือว่าดีนะครับบางทีก็สามารถยิงเข้าได้ด้วยนะ ดังนั้นก็ยิงไปเถอะ <laughs> นะครับ โอส มึง มึงคิดถูกคิดผิดเนี่ยมายิงกูเนี่ยฮะ อ๋อโดนด้วย ถอยดีกว่ามันเห็นละ โอ้ถอยเร็วมากอ่ะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง เฮ้ยเจ๋งนะเนี่ย เราไปดีกว่า ศัตรูมาทางซีเยอะแยะมากมายเลย โคตรเยอะเลยอะ มีคอมเวล มีคอมเวล เออเอาเข้าไป อ่ากันเนอร์ตายไปอีก โอเค เหลือ เค วี หนึ่งตรงนั้นน่ะเอาไงดีมัน อะไรของมันวะเนี่ยเออ อู้ยิงไม่เข้า เฮ้ย เข้าไปดิ ทีสามสี่ เข้าไป เข้าไปก่อน เข้าไปก่อน กูทำอะไรไม่ได้ มาเล็งกูอยู่นั่นน่ะ มาเล็งกูอยู่นั่นน่ะ อือหือ engine power ไป ดับไฟไหม ดับไฟใช่ไหม แล้วก็ยิงซ้ำเข้าไปอีก ไม่ต้องรีรอ ติดไฟไปอีกสิครับ เอากระสุนหมด เรียบร้อย ที่นี่เป็นของข้าแล้ว อู้แต่แต่แต่ตายก็จะหมดแล้วเนี่ยดิ จะตายจะหมดแล้วเนี่ย เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยจากไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย อาคิลิส อาคิลิส อย่างน้อยก็พอกันได้อยู่บ้างอ่ะ ไม่ให้มันยิง โอเค วู้สบาย แน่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  เดี๋ยวลอง เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองขับแบบถอยหลังดิ <laughs> ว่าจะดีหรือเปล่า ไทเกอร์ ไทจำผมผมจำได้ว่าผมเคยตายเพราะรถถังคันนี้มาก่อนนะ ตอนนั้นผมเล่นไทเกอร์สองนะครับ แล้วไอ้บ้าเนี่ยมัน มันบุกจากไหนก็ไม่รู้แล้วผมก็ยิงไม่ทันนะครับ แล้วก็ระเบิดตาย <laughs> แล้วผมก็เราโดนไอเนี่ยยิงตายเลยนะครับ มันยิงเร็วกว่าไทเกอร์สองอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ไม่น่าเชื่อเนาะมันสาครับมันสามารถฆ่าผมได้ มาทำอะไร เอส อยู่วะ เอา engine ตาย เอา เอาหันหลังให้ก็สบายสิครับ อ่าซ่อมก่อน ซ่อมก่อน แน่ ไอพวกนี้มันชอบ มันชอบมาทางนี้กันจังเลย เนี่ย แล้ว เอ ศูนย์ นี่ก็โห มา มาซะซิ่งเลยนะ ไอคันเนี้ย <laughs> สงสาร ไม่ต้องห่วงเพื่อน กูก็รู้สึกเร็วกว่ามึงกันแหละ <laughs> อย่าลืมว่ากูก็เคยเล่นเล่นคันนี้มาก่อน เชอร์ชิลก็เป็นคน request มา <coughs> ทำอะไรของมันวะนะ ติดไฟ <laughs> กูว่าแล้วไม่ต้องติดไฟ โอเค อย่างน้อย ถ้าตายก็ พึ่งอย่าพึ่งนะ ขอให้ได้ขึ้นบินก่อน จะตายก็ช่างมันละ เออ ไม่ทันละ ก็โอเค รถถังคันนี้เป็นรถถังที่ Battle Rating อยู่ที่ประมาณ สามจุดเจ็ด นะครับผมก็อยู่ประมาณพวก Rank สอง Rank สาม โดยปกติอยู่แล้วนะครับ คุณต้องระวังให้ดีนะ เพราะว่ารถถังคันนี้มันบางอยู่นะครับ ก็โอเค เป็นรถถังที่สนุกมากๆนะครับสำหรับหลายท่านที่ request มาก็ขอบคุณคนที่ request คันนี้กันมาด้วยนะครับผม ก็คันหน้าจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวดูกันดีทีแล้วกันนะครับผมก็เจอกันคราวหน้าครับผมเพราะผมนายซีอุสเหมือนเดิมนะครับ แบ่งเวลาเล่นของคุณให้ดีเพราะเกมนี้ยิ่ง rank สูง ยิ่งต้องใช้เวลามากขึ้นเท่านั้นนะครับ โอเค โอเคนะครับงั้นก็เจอกันครับผม